ครับถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับผม เป็นที่สวนครับมาปัก มาปักเสาเข็มครับผม หน้างานเป็นปักเสาเข็ม
ไปเลยเขาไลฟ์สดอยู่นะ เขาไลฟ์สดอยู่ เขาไลฟ์สดให้เจ้า มันเด้อ ที่ปากแล้ว เขาไลฟ์สดนั่นน่ะ
ครับ
แข็งออกที่ปากเลย
ยก ไอ้เข็ม เข็มที่จะปักนะครับ ปักลงน้ำเสาน้ำเขาเรียกเสาน้ำครับผม
ขาไปลองหัวนะ เลยไปไลฟ์สดเดี๋ยวผมจะผมจะถอยไปนี่เออลงขนาดก็ได้ก็จะถอยเขานี่ โอเค ยอดเลยลูกพี่ มามามาวางเลย เดี๋ยว ไลฟ์สดอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวลงเลยครับ เฮ้ยเลย
ไปเรื่อยๆครับผม มึงไปเรื่อยๆ ครับลงสู่พื้นดินอย่างปลอดภัยครับผม ครับผม เพิ่นก็จะมาปักนี่แหละครับ เข็มครับ เข็มเพิ่นสิมาปักลงเฮ็ดหัว ครับก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ